สวัสดีนะครับสวัสดีครับ คือเช้านี้นะครับ เราเริ่มจากข้างหน้าบ้านก่อนนะครับ ข้างหน้าสวนก่อนนะฮะ โอ้โห ทุกคนไม่เห็นดอยสุเทพเลยนะครับ ดูเมฆหมอกบังดอยสุเทพเลยนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ตรงไปดอยสุเทพได้เลยนะครับ แต่มองไม่เห็นดอยสุเทพแล้วนะฮะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกรินอยู่นะครับ ฝนกำลังตกรินอยู่นะฮะแบบยังลงเม็ดลงเม็ดอยู่เลยนะครับ ตอนนี้คือผมอยู่โซนข้างหน้านะครับ โซนข้างหน้าตรงนี้ก็คือจะเป็น พื้นที่นะครับ จะจัดสรร นะครับ ให้คนมาเช่าขายของอยู่ตรงนี้นะครับ คำคำ คำคำตามป๊าป๊ามาทำไม ลูกสาวก็ตามมานะฮะปั๊บปั๊บอ่ะกลับ เนี่ยนะฮะ ก็คือสามารถเข้าไปในส่วนของต้นไม้อะไรต่างๆ ข้างในได้นะครับ ทุกคนผมถามพี่สาวแล้วนะไอ้เนี่ยคือเขาจะขายเป็นทั้งแผ่นไม้เลยนะครับ สำหรับให้ที่ให้ต้นอีพิภูใบฉีกเลื้อยขึ้นน่ะนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็คือจะยกแผ่นไม้ขายไปเลยนะ ขายเป็นฟอร์มหนึ่งไปเลยที่ให้มันเลื้อยขึ้นน่ะ นะครับ เพราะว่าเคยเอาไปขายลูกค้าลูกค้าชอบมาก แล้วก็ มีคนเขาสั่งมาอีกนะ ต้องเลี้ยงไว้ให้เขานะครับ นี่คือต้นขนุน โดนปกคลุมด้วยต้นลีกวนยูนะครับ เนี่ยนะครับลีกวนยูฝนลิน โดนปกคลุมด้วยต้นลีกวนยูนะครับ นี่คือลีกวนยู นะฮะ โอ้ย ตกใจ ว่าบีบอะไรตรงนี้ นี่คือโรสแมรี่นะครับ แล้วนั่นคือกาเบเลียนะฮะกาเบเลียพันธุ์ไหนไม่รู้นะครับ เนี่ย เขาจะขายทั้งแผ่นแบบนี้เลยครับ ขายเป็นไม้ทั้งแผ่นแบบนี้ ให้ต้นไอ้นี่มันเลื้อยขึ้นนะฮะเขาก็แบบจะขายยกแผงยก แผ่นไม้ไปเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ยที่เอามา ชำๆเอามาพิงๆไว้เนี่ย ใช่ว่าแบบ เอาจะเอามาไว้เฉยๆนะครับ มาเลี้ยงรอลูกค้านะฮะ นี่ก็คือกาวิเลีย แล้วก็ นี่คือ สน Tree Tree Oil TT นะฮะ โอ้ยฝนตกมาอีกแล้วทุกคน ฝนตกมาอีกแล้วดูฝนลงเม็ดอะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ฝนลงเม็ดแบบไอ้นี่เลย ฉ่ำเลยเชียงใหม่นะฮะ คือมันตกแบบ2 วัน 2 คืนแล้วอ่ะไม่หยุดอ่ะ แต่ดีดีอย่างแถวนี้คือน้ำไม่ท่วมนะครับ แต่เมื่อวานไปดู น้ำใน สะพานแม่น้ำปิงนะครับ ก็มี สูงขึ้นมามากเลยนะครับ สูงขึ้นมามากเลย แต่ยังไม่ ถึงขนาดท่วมนะครับ แต่ยังไม่ถึงขนาดท่วมนะครับ แต่ก็สูงนะครับ แต่ก็สูง เนี่ยต้นเนี้ยผมก็ชอบนะครับทุกคน มันเหมือนมันแปรงถูผ้าแปรง ถูแปรงซักผ้าเลยอะ เนี่ย texture ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบหยืยๆหยืยๆเหมือนแปรงอะทุกคน แต่ถ้าไปลูบตรงโคนต้นนะก็แอบเจ็บเหมือนกันนะเวลามันแทงอะนะครับ นี่คือต้นอะไรไม่รู้นะไม้ประดับไม้แขวนนะฮะ มันจะมีช่วงที่มันเป็นสีแดงด้วยนะต้นเนี้ย ตรงนี้ก็คือเป็นลำไยลำไยเหมือนใกล้จะได้กินลูกแล้วเนี่ย ลำไยเหมือนใกล้จะได้กินแล้วแล้วตรงโคนต้นลำไยอ่ะก็คือจะปกคลุมไปด้วย ดีปลีนะครับ ดีปลีตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการขับลมในลำไส้พวกท้องเสียพวก อืดพวกเลออะไรอย่างเงี้ยนะฮะขับลมในลำไส้นะฮะ รักษา อะไรที่เกี่ยวกับท้องกับลำไส้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนั้นก็คือเป็นเลม่อนนะฮะเดี๋ยวจะพาไปชม ก็มาอัปเดตให้รู้ให้เห็นกันทุกวันนะครับเพราะว่า บางวันเนี่ยก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง อาจจะตัดโน่นอาจจะแต่งนี่นะครับขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ก็เริ่มแบบโดนฝนแล้วก็ชอบนะฮะชายผ้าสีดานะฮะ หรือว่าสายม่านใต้นะครับ ตัวนั้นนะก็ยิ่งใหญ่เลย ยาวเลยนะฮะ2 เมตรกว่าเลยนะครับ มองเห็นไกลๆแบบนี้นะฮะ2 เมตรกว่านะครับ นี่ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ พวกไม้เลื้อยเนี่ยเขาจะเลี้ยงใส่ไม้เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยนะครับ ใส่ไม้เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย ก็คือเวลาลูกค้าซื้อก็คือตกลงราคากัน ตกลงราคากันแล้วก็ ให้ ตกลงราคากันแล้วก็ให้เขาเอาไปเลยนะครับทั้งแผ่นนะครับเหมือนต้นนี้นะฮะ ดูก็คือเขาจะให้มันเลื้อยตั้งแต่ข้างล่าง ถึงข้างบนนะฮะ มันก็จะเลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือจะ ขายเป็นยกแผงยกกิ่งยกอะไรไปเลยนะครับเผื่อลูกค้าแบบจะเอาไป พาดพิงไว้ที่บ้านนะครับ ตัวนี้ก็สวยเป็นเหมือนพู่กันเลย เป็นเหมือนเอาพู่กันวาดอะทุกคนนะ นี่คือก็เป็นดงเลม่อนอีกทีอีก ดงเลม่อนแล้วก็ดงดอกยี่โถนะฮะ ดงเลม่อนแล้วก็ดงดอกยี่โถ นะครับ นี่คือเลม่อน ยูเรกา ส่วนตัวนี้เป็นอสัมพันธุ์อสัมดูลูกนะฮะพันธุ์อสัมเขาจะเป็นเหมือนหยดน้ำกลมๆเหมือน ไข่ๆนะฮะ นี่คือดอก silver เอ้ยเป็นต้น silver นะครับทุกคน เป็นต้น silver ลักษณะใบของเขาก็คือจะออกเป็นใบสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นคราบเป็นขุยเป็นอะไรนะครับ ก็คือเขาจะเป็นสีนี้เลยนะครับ ใบเขานะฮะ ดอก silver เขาจะใช้แต่งสวน ออกแนวสไตล์โรมันแนวยุโรปแนวฝรั่งฝรั่งอะครับเขาชอบ ไม้ประเภทนี้นะครับ สวนสไตล์ยุโรปนะฮะฝรั่งเขาจะชอบนะครับ นี่คือต้น silver นะครับ ต้นนี้ก็ราคาเอาการอยู่ เอาเรื่องอยู่นะครับ ผมรู้แล้วต้นเนี้ย เขาเรียกว่าต้นขี้กาก แต่ผมหาชื่อที่เพราะกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เขาเรียกว่าต้นขี้กากนะครับ ที่เอาไปทำ สมุนไพร รักษาโรคผิวหนังนะครับ รักษาโรคผิวหนัง เขาเลยชื่อต้นขี้กากนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าแบบเขามีชื่อเพราะมากกว่านี้ไหม <laughs> นะครับ ส่วนตัวนี้ ผมลืมชื่อ นี่ก็ลืมชื่อถามมาแล้วนะฮะ นี่ มันจะมีหลายลูกที่สุกมากแล้วนะครับ มันจะมามีหลายลูกที่แบบสุกได้ที่แล้วนะ เหมือน2ลูกนี้นะครับ สุกได้ที่ละ คือ สามารถเอาไปแบบ ทำแจมทำอะไรกินกับ ขนมปังหรือว่าเอาไปทำเลม่อนมะนาว เลม่อนน้ำผึ้งอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะก็คือเป็นไกบิเลียเหมือนกันแต่เป็นสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ นี่คือดอกของเขานะฮะ นี่คือดอกของเขา ดอกเขาจะออกเป็นสีแดง ฟอร์มเนี้ย 5,000 นะครับ นี่คือลูกค้ายังไม่มาเอา เลี้ยงไว้ให้เขาก่อนนะครับ พอบ้านเขาเสร็จอ่ะเขาถึงจะมาเอานะฮะ ต้นนี้นะครับ 5,000 นะฮะ ข้างหลังก็คือจะเป็น เถาวัลย์ของ ดีปลีนะฮะ แล้วก็จะมีดอกไอ้เนี่ย ดอกไอ้เนี่ยพี่สาวบอกแล้วว่ามันชื่อดอกอะไรแต่ผมลืมอีกแล้วกลิ่นมันหอมหอมทุกคน กลิ่นมันหอม แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น เลมอนออสเตรเลียนะครับ นะฮะ แล้วก็ดอกไอ้เนี่ยนะครับ ดอกไอ้เนี่ยมันมีหลากหลายหลากสไตล์มากเลยนะมีทั้งบานออกมาแล้วยังมีช่อแดงๆโผล่ออกมาอีกนะครับไม่รู้ดอกอะไรนะครับแต่ที่แน่คือเขาเป็นเถาวัลย์นะครับ นี่ เขาเป็นเถาวัลย์นะฮะ โอ้ย ฝนตกแล้วทุกคน ฝนตกอีกแล้ว ทุกคนครับ เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้รู้แบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับทุกคน ครับผม วาย ฝนมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ